เอาแถวตรงตรงนี่แถวตรงตรงตรง ถอยหลังไปอีกถอยหลังไปอีกครับ เอาอย่าวิ่ง อุ้ยเอา ตอนนี้เอาถอยหลังมาทางนี้เข้าแถวนี้อีกแถวหนึ่งขยับไปหน่อยขยับไปหน่อย เดี๋ยว ก็ต่อมาหันหลังมาทางนี้เดี๋ยว ก็ตัดตรงนี้ไปต่อหลังนะครับขอหลัง ตัดตรงนี้ไปต่อ ท้ายเอาเดี๋ยวอย่างนี้คุณนะเดี๋ยวมานี้ เอาตรงนี้ถอยไป เดี๋ยวคุณเนี่ยถอยมาทางนี้ถอยมาทางนี้เอายืนถอยหลังไปอีกเข้าแถวนะรู้จักเข้าแถวไหมเข้าแถวถอยหลังไปอีกถอยหลัง อยู่ตรงนี้ เอาตรงนี้เดี๋ยวถอยหลังเดี๋ยวผมจัดแถวให้ เอาต่อแถวเอาต่อมา เดี๋ยว เอาเข้าแถวตรงนี้หันตรงนี้ คุณต่อคนนี้นะเอาต่อเอาจะหันไปไหนเอาตรงนี้ยืน ต่อคนนี้ถอยหลังไปตรงนี้ถอยหลัง ถอยหลัง เอาถอยหลังเข้าไป ไปตรงนี้เอาตรงนี้ถอยหลังไป เข้าแถวถอยหลังไป ขยับไปนิดนึง ขยับเอาเข้าแถวเรียงหนึ่ง เข้าแถวเรียงหนึ่งขยับไปหน่อย ไปอีกไปอีก ไปอีก ขยับไปหน่อยไปอีกเอาพี่น้อง ถอยหลังขยับไปอีกหน่อยได้ไหมครับอีกเอาแถวนี่แถวนั่นนะเนี่ย เอาเข้าแถว เอาแถวแถวแถว เอาแถว แถวยังเอาเดี๋ยวเอาทีนี้หันมาทางนี้ เอาต่อคุณก็ต่อนี้ดิมา ไอ้หนูมาต่อตรงนี้ คุณจะหันหน้าไปนู่นไหม เอามาทางนี้ เอาต่อแถวต่อแถว เอาต่อแถว ต่อแถวครับ เอาต่อแถว คนที่ต่อแถวแล้ว อย่าให้คนอื่นแทรกนะครับ เอาต่อแถวถ้าไม่ต่อแถวไม่จ่าย ตรงนี้ครับต่อได้ครับ อ้าว ต่อแถวครับไม่ใช่ยืนต่อแถวให้เข้าไปข้างในหน่อย เอาต่อแถว เอาต่อแถวต่อแถว ลง ต่อแถว เอาแล้วก็ต่อไปนี่ไปอีก เอา พอแล้วจะเดินไปไหนพอ ต่อแถวครับต่อแถว ห้ามแทรกนะครับ เอา แค่นี้แหละแค่นี้ ต่อแถวแล้วเดินไปรับของนะครับ ของชำร่วย เข้า